หลังจากที่ทอดขนมเสร็จแล้วเนาะ ทอดขนมเสร็จแล้ว ไฟมันเหลือ ผมก็เลยจะต้มน้ำ หม้อเบอร์สามสิบสอง น้ำประมาณนี้ น้ำเกือบเต็มหม้อเนาะ อยู่ขอบ อยู่ขอบบน อยู่ขอบล่าง โอเค เราจะมาต้มกัน จับเวลาก่อน อ่า เวลาในใน iPad คือ บ่ายสามโมงสี่สิบเอ็ด เราตั้งหม้อเสร็จปุ๊บ เราเพิ่มลมเลยครับ น้ำมันเรายังไม่เปิดนะครับผม เพราะว่าน้ำมันยังมีอยู่เนาะ น้ำมันยังมีอยู่ เราจะปล่อยไปสักพักหนึ่งครับผม ไฟต้มน้ำประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กี่นาทีน้ำจะน้ำจะเดือด ระหว่างรอน้ำเดือดเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่า อ่า ผมได้เห็นปัญหาเนาะ ปัญหาที่อาผมที่เขาใช้ทอดกระทะ คำถามแรกที่เขาถามคือ รูน้ำมัน กระทะมันแอ่นมาเนาะ กระทะมันแอ่นมา มันปิดรูน้ำมัน เขาถามว่าถ้าน้ำมันหมด เขาจะเติมยังไง ซึ่งมันเติมยากจริงๆแหละครับ มันเติมยาก พอมันเติมยากปุ๊บ ผมก็เลยว่าจะขยับออกมานิดนึง ขยับออกมา แล้วก็ น้ำมัน น้ำมันที่เขาถามคือ เขาจะรู้ได้ไงว่าต้องเปิดน้ำมันตอนไหน แล้วก็น้ำมันที่อยู่ใน ในอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ในถังเตาเนาะ อ่า ผม ผมเรียกว่าถังเตาแล้วกัน น้ำมันที่อยู่ในถังเตาอ่ะ เราจะรู้ได้ไงว่า มัน มันมีเยอะมีน้อย มันสมควรเติม มันสมควรจะเปิดเดี๋ยวนี้ตอนไหน แล้วเปิดยังไงไม่ให้มันล้น มันล้นออกมา คือหัว คือหัวฝักบัว หัวฝักบัว อยู่ไหนวะ หัวฝักบัวข้างล่างมันจะเป็นรูเนาะ ผมหาแป๊บนึง อ๋อ อ่า หัวฝักบัวข้างล่างมันจะเป็นรูเนาะ อ่า เป็นรูลม อ่า เป็นรูลม รูลมข้างล่างที่เราหมุน หมุนเข้าไปต่อ ต่อเกลียว อ่า ถ้าน้ำมันมันมาถึง ถ้าน้ำมันมันมาถึงตรงนี้ ถึงรูข้างล่างอ่ะ มันจะล้นออก พอมันล้นออกปุ๊บ มันก็จะล้นออกไปทาง ทาง อ่า ทางตัวพัดลม อ่า น้ำมันก็จะล้นออกไปทางตัวพัดลม น้ำมันจะล้นออกไปทางตัวพัดลม เขาถามว่าจะรู้ได้ไง อ๋อ ผมก็เห็นปัญหาแล้ว ผมก็จะแก้ไขให้คือ ตรงนี้ผมจะทำเป็นท่อ ให้ให้ปากระดับมันเท่ากับ กับปากไอ้ตัวนี้เนาะ ปากข้อต่อเกลียว ปากข้อ ปาก ปากข้อต่อเกลียวตัวนี้ คือเรา เราจะดูได้เลยว่าเราสมควรเติมน้ำมันตอนไหน เราจะรู้ได้เลยว่าน้ำมันอยู่ในเตาอ่ะ มันอยู่ในระดับไหน อ่า ใช้หลักการคือก็เหมือนเป็น เหมือนเป็นระดับน้ำอะครับผม เหมือนเป็นระดับน้ำ อ่า จากจุดข้างในสู่จุดข้างนอก ตอนนี้ก็ น้ำใกล้เดือดเต็มที่แล้วครับผม จริงๆถ้าผมเพิ่มไฟเพิ่มเพิ่มลมกว่านี้น่าจะเดือดเร็วกว่านี้ แต่ผมว่าขนาดนี้มันก็โอเคแล้วแหละ ความเร็วลม อ่า ผมยังไม่ผมยังไม่ได้เปิดน้ำมัน ปกตินะครับผม ปกติคือ เราเปิดเลี้ยงหน่อยๆก็พอครับผม ถ้าเราใช้ไฟเยอะเราก็เปิดเปิดเป็นหยด เป็นหยดเป็นสายเงี้ยครับผม แต่ถ้าเราใช้ไฟน้อยเราก็เปิดเป็นหยดแบบติ้ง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  ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะแก้ไขให้ครับผม สองตัวคือ ต้องยื่นถังน้ำมันออกมา แล้วก็ อ่า ตรงนี้ก็ต้อง ตรงนี้ก็จะต้องเป็นระดับเนาะ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นระดับ ให้เห็นว่าระดับน้ำมันข้างในกับระดับน้ำมันข้างนอกมันเราเราจะได้รู้ ส่วนเตา เตาที่ผมจะทำคือ อ่า จะเป็นสอง จะเป็นสองแบบ จะเป็นแบบขายาว ขายาวก็ประมาณนี้เพราะว่า อาผมใช้ใช้ทอดเนาะ มันต้องยืน ซึ่งระดับเนี้ยมันพอดีเลย มันพอดีกับ มันพอดีกับ อ่า ตัวนี้ มันพอดีกับเตาแก๊สพอดี มันพอดีกับเตาแก๊ส ซึ่งมันยืน ยืนทำอาหารได้ครับผม แต่อีกแบบผมจะทำเป็นแบบตัวตั้น เอ่อ เป็นแบบขาสั้น ขาสั้นก็จะ จะประมาณนี้ เอาไว้สำหรับ อ่า เหมือนครัว เหมือนครัวไทยครับผม จะเป็นแบบ เป็นเตา เป็นเตานั่งข้างล่าง เตานั่งเก้าอี้ อ่า ผ่านไป น่าจะสี่สิบนาทีเนาะ สี่สิบนาที อ่า ผมลืมปิดฝาครับ <laughs> ลืมปิดฝาแล้วก็ ลืมเปิดน้ำมันครับผม พอดีไปทำเตา เตาอบ ทำเตาอบ น่าจะน้ำมัน น้ำมันน่าจะใกล้แห้ง อึ๊บ อืม น้ำมันน่าจะใกล้แห้ง เห็นไหมครับ น้ำมันไม่มีเลย น้ำมันอยู่ อยู่ก้นขอบแล้ว อ่า เดี๋ยวผมให้ดูรูน้ำมัน อ่า รูน้ำมันอยู่นู่นเนาะ นู่น อยู่นู่น โอเค <laughs> ก็ อ่า ขอคุยต่ออีกแป๊บนึง ไหนๆน้ำก็ไม่เดือดแล้ว คุยต่ออีกแป๊บนึงคือ แกถามว่า ถ้า อ่า อาผมเนาะถามว่า ถ้าเลิกใช้อ่ะ อย่างแก๊สอ่ะ อย่างแก๊สเราปิด ปิดอันนี้ก็คือจบเนาะ ปิดอันนี้ ปิดอันนู้นคือจบ ไฟดับ แต่ถ้าเป็นเตาตัวนี้ วิธีปิด ผมบอกแกไปว่าคือปิดน้ำมันก่อนเลย อันดับแรกปิดน้ำมัน แล้วก็อันดับที่สองคือปิดลม ปิดลม อ่า พอ พอปิดลมปุ๊บ มัน มันจะยังไม่ดับนะครับผม ผมก็บอกแกไปว่า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมอ่ะ จะทำ จะทำฝาปิดให้ จะทำฝาปิด คือจริงๆเตาพวกเนี้ยมันต้องดับด้วยแบบนี้ครับผม ดับด้วยการเอาอะไรมาปิดเนาะ คือไม่ให้ ไม่ให้ไฟมันเจออากาศ ก็ประมาณนี้เลย อ่า ปัญหาอีกอันหนึ่งคือ ที่พูดไปคือหมดแล้วเนาะที่ที่ที่ต้องแก้เนาะคือขยับขยับขยับถังออกมา ที่ผมทำถังไว้ใกล้กับเตาอ่ะ เพราะว่าหนึ่งคือ น้ำมันน่ะถ้ามันโดนความร้อนถ้ามันอุ่นเนาะถ้าถ้าน้ำมันมันอุ่นน่ะมันลงไปปุ๊บมันไปโผล่นู่นน่ะมันติดได้เลยมัน แต่ถ้าน้ำมันมันเย็นกว่ามันจะไปนู่นมันมันก็ต้องไปอุ่นในข้างในอีก ผมก็เลย ผมก็เลยทำ ผมก็เลยทำถังน้ำมันอ่ะ ไว้ใกล้กับเตาเพื่อให้ไอไอความร้อนอ่ะมาโดนน้ำมันให้น้ำมันมันอุ่น เพื่อที่จะลงลงไปปุ๊บแล้วไปนู่นก็จะไปติดเลย อ่าที่ต้องแก้คือหนึ่ง สองคือตัวนี้ คือ อาผมเขาถามเนาะว่าระดับน้ำมันอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่า ต้องเปิดน้ำมันตอนไหน แล้วเปิดยังไงไม่ให้น้ำมันมันล้นล้นไอ้ตรงก้านฝักบัวเนาะ เขาจะรู้ได้ไง อ่าเป็นเป็นปัญหาที่ผมต้องแก้เนาะแต่นี้ถ้าอย่างผมอ่ะผมใช้ผมรู้อยู่แล้ว แต่ คนใช้งานจริงอ่ะเขาไม่รู้ไงเขาไม่ได้เป็นช่าง ผมก็จะผมก็จะแก้ไขตรงนี้ให้เนาะ หนึ่ง สอง อ่าแกบอกว่าแกจะเอาเตาเนี่ยไปขายที่ตลาดนัดด้วย คือมันก็มันก็ต้องขึ้นรถไอ้รูนี้ก็น่าจะต้องเป็น แบบมีมีเกลียวปิดเนาะ แล้วก็ฝาปิด ฝาปิดที่ผมบอกไปฝาปิด ผมยังไม่เปิดจำหน่ายนะครับผม คือ ผมต้องการให้ลูกค้าที่ซื้อไปอ่ะ ได้ใช้แบบสะดวกสบายแล้วก็เข้าใจวิธีการทำงานโดยโดยการที่ผมจะอธิบายไปเงี้ย ผมเข้าใจหลักการหมดแล้ว เหลือแค่ทำให้มันออกมาแบบสะดวกสบายให้คนให้ลูกค้าที่ ซื้อไปอ่ะ เวลามีคำถามมาหาผมปุ๊บผมสามารถตอบได้ทุก ตอบได้ทุกคำถามอ่ะผมถึงจะเปิดจำหน่ายครับผม คาดว่า วันเสาร์นี้น่าจะไม่ทัน ก็เดี๋ยวเร่งแก้ไขให้ครับผม จริงๆอ่ะผมอยากจะให้ไอ้ตัวเนี้ย ถอดแบบ ดึงออกมาได้เลย ซึ่งตัวเนี้ยตัวเนี้ยถอดได้แต่ว่ามันต้องรอให้ดับเนาะรอรอให้ดับให้เย็นเหมือนตอนที่ผมประกอบตอนแรกครับผมประกอบตอนแรก ต้องรอให้ดับให้เย็นปุ๊บแล้วก็ หักมันขึ้นมาพอหักขึ้นมาปุ๊บเราจะหยิบเตา ออกมาจากข้างบน ได้เลย ถังน้ำมันก็ ถอดประกอบได้ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับกับแบรนด์ตองเอสครับผม เตาใช้น้ำมันเก่า